กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมการ์ดหน้าแรกจากตั๋ว UR Dream ครับผมต้องบอกเลยว่า UR Dream เนี่ยเป็นหนึ่งในตั๋วที่ได้มายากมากๆครับผมจะแจกในเหตุการณ์พิเศษพิเศษเท่านั้นนะครับล่าสุดครับผมก็มีการแจกมาในส่วนของการครบรอบครับผม25 ปี Yu-Gi-Oh! ครับผมก็เรียกว่านี่เราเดินทางกันมานานมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับว่าตั๋ว UR Dream รอบนี้ครับผมเราสามารถแลกได้ถึงระดับไหนครับผมรอบนี้ก็คือสามารถแลกได้ถึงระดับของNova Dragon นะครับผมก็คือชุดของ Red Demon Dragon ชุดนี้ครับ นี่ครับผมเราจะสามารถแลกถึงชุดที่34ครับผม mini box ชุดที่34นะครับตรงส่วนนี้เราแลกได้ถึงประมาณนี้นะก็คือในส่วนของ Red Nova ครับใบนี้นะ Synchro นะครับเราไม่สามารถแลกการ์ดที่อยู่สูงกว่านี้ได้นะครับเราแลกได้แค่นี้นะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีต้องบอกเลยว่ามันสามารถแลกการ์ดแค่ UR เท่านั้นนี่ก็มีการ์ดให้เราแลกเยอะมากๆดังนั้นครับผมแลกใบไหนดีล่ะมันถึงจะคุ้มสุดนะครับ ต้องบอกว่าคิดเยอะพอสมควรเลยแหละว่ากว่าจะแลกได้แต่ละใบนะครับผมเพราะว่าแต่ละใบก็ดีๆทั้งนั้นใครที่ ยังไม่ได้แลกครับผมตัวส่วนนี้สามารถเก็บดองได้ไหมเก็บดองได้ครับผมแต่ว่ายังไงหัวเด็ดตีนขาดไงก็แลกได้แค่ชุดของ Red Nova Dragon เท่านั้นไม่สามารถแลกระดับสูงกว่านี้ได้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าใบเนี้ยเราอยากใช้จริงๆก็แลกมาได้เลยนะครับโดยทางระบบครับผมแนะนำออกมา4ใบนะครับคือในส่วนของไซโค Forbidden Lance นะครับผม ดออิ่งมิลเลอร์ฟอร์ดนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ Floodgate Trap Hole 4ใบเอาจริงแล้วโดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำนะจริงๆก็มีในส่วนของ Floodgate ครับผมใบนี้ถือว่าเป็นใบที่ดีถึงแม้จะโดนลิกติกแล้วก็ตามนะครับForbidden Lance ครับผมอันนี้ก็อีกใบหนึ่งที่ดีนะครับผมรวมถึงไซโคครับผมใช้ก็ง่ายนะทำลายการเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามนะครับผมใบนี้นะครับผมก็เอาไว้ลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้และแน่นอน monster ที่เลือกเนี่ยก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายเวทมนต์กับดักนะมันช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับนะเพราะว่าเอามาลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามก็ได้เอามาป้องกันผลของเวทมนต์กับดักอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็ข้อดีครับผม Forbidden Lance นะครับส่วนของ Floodgate Trap Hole แน่นอนครับผมมันเป็นอีกใบหนึ่งนะที่เอาไว้ต่อกรครับผมศัตรูได้ดีมากๆเวลาเขาลง monster โหดๆขึ้นมานะครับความจริงมีอีกใบนึงนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมก็คือใบนี้นะครับที่ระบบเขาไม่ได้แนะนำมาผมขอแนะนำใบนี้เพิ่มนะครับนี่เลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่สลึกเลย ใบนี้ครับผมโซ่ครับผมปิดผนึกการโจมตีผิดเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับนะ monster ที่ทำลายก็ทำลายการ์ดใบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสามัญนะครับตัวของ Trap Hole เนี่ยใช้แค่ตอนลงเท่านั้นแต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามลงมาแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้โซ่ครับผมปิดผนึกได้ด้วยเอามาปิดผนึกฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับผมเอามาป้องกันการโจมตีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและยังมีอีกนะครับผมอีกใบหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำก็น่าจะเป็นคานาเดียนะครับ คานาเดียนะครับ ดีสุดก็น่าจะเป็นอีกใบหนึ่งก็น่าจะเป็นคานาเดีย แป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย เลยมายังเนี่ย คานาเดียนี่อยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะใช้เล็กก็โอเคนะแต่ใช้ยากไปนิดนึงนะครับ นี่ใบนี้ครับผมคานาเดียนะครับผมใบนี้นะแต่คานาเดียเนี่ยเราก็สามารถใช้ส่วนของแพ็กเกจ special แลกได้เหมือนกันนะก็เอาไปลองดูได้นะครับใบนี้ก็เป็นอีกใบนึงนะที่ค่อนข้างจะถือว่าดีมากๆอีกใบหนึ่งนะใช้แก้ทางได้ดีนะครับ หลักๆก็จะมีการ์ดสามัญเพียงเท่านี้นะที่เหลือเนี่ยจะเป็นการ์ดเฉพาะสายทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Circle นะครับผมซึ่งจำเป็นมากๆในส่วนของสาย Black Magician นะครับรวมถึงพวกสาย TG นะครับผม TG เอ้ยนะที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะครับไม่ค่อยแนะนำให้ไปแลกพวกสายของการ์ดที่มาจากฟาร์มได้นะครับมาดูดีกว่าครับผมว่าการ์ด UR ใบไหนเทพๆบ้างนะที่ผมอยากจะขอแนะนำนะครับ มาดูกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่านะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคใบแรกนะครับผมใบนี้เนี่ย เราสามารถหาในชุดของโปรตอนกาแล็กซี่ครับผมเป็นหนึ่งใน Exit สำคัญของธาตุน้ำนะครับผมก็สามารถเล่นได้ดีมากๆเอามาเล่นในส่วนของ deck แอตแลนติสนะครับแต่ว่าต้องใช้ส่วนประกอบหลายใบดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องแลกใบนี้เนี่ยจะแสดงผลต้องไปหาแอตแลนติสมาเพิ่มนะครับอเล็กเตอร์โดนแบนไปแล้วใส่เหลือ3ต้องบอกว่าใส่เหลือ2มากกว่าเพราะว่าอีกใบนึงต้องใส่ในส่วนของเวทมนต์ฟิวชั่นของอเล็กเตอร์ซึ่งเรียกว่าค่อนข้างจะส่งผลแรงมากๆเลยนะครับไม่รู้จะปลดแบนเมื่อไหร่ด้วยนะดังนั้นเนี่ยพุ่มตรงว่าค่อนข้างจะมี2ก็เหลือเฟือแล้ว ที่เหลือนะครับผมมีใบไหนอีกบ้างนะที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจเริ่มต้นนะ แหมคงต้องมีคนถามว่าพี่ไม่แลกแอคไรเดอร์แล้วครับผมแหมมันเป็นการเทพเกินไปครับผมปล่อยเขาอยู่งั้นเถอะนะ ต้องบอกว่า Black Chaos Soldier นะครับผมมันจะมี skill เล่นกับยูกิในอนาคตด้วยนะกะว่าทางโคนามิกะจะปั่นพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจใบนี้ครับผมเดี๋ยวรอเก็บไปก่อนนะครับผมและรอดูซิว่า skill โคนามิออกแบบมาโกงแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิด Chaos Soldier เนี่ย Black Chaos Soldier ตัวนี้เนี่ยถ้าเราจะแลกใบนี้เนี่ยเราก็ต้องมีอย่างน้อย3ใบมันถึงจะเล่นง่ายขึ้นนะครับหรือไม่ก็ต้องไปหา field Chaos Soldier ต่างหากนะก็รวมๆแล้วเนี่ยก็เรียกว่ารอดู skill ก่อนหา skill มันเทพจริงค่อยมาว่ากันนะครับตรงส่วนนี้ Red Eye นะครับผมสิ่งสำคัญนะ แล้วก็พวก Black Wing ครับผมแน่นอนครับผม Black White Wing ครับผมโบล่าพวกนี้นะ เกลเอ้ยนะครับผม Poison Wing นะครับผมพวกนี้เป็นการสายสามัญของสาย Black Wing เท่านั้นใครที่เล่น Black Wing อยู่นะครับผมยังขาดไม่ครบก็ไปแลกมาซะ เบเกอร์ยอมรับว่าสำคัญไหมก็เฉยๆนะครับผมเบียวแนกครับถามว่าต้องยอมเสีย URD เพื่อแลกเบียวแนกไหมใช้แค่ใบเดียวเองครับผมส่วนใหญ่นะเบียวแนกนะครับพวกสาวของไซฟิปมอนเตอร์เอาจริงแล้วพวกนี้ไม่ใช่สาย meta หลักนะครับแต่ถามว่าเล่นสนุกไหมก็เล่นสนุกนะแต่ถามว่าจะยอมเสียเพื่อแลกไหมก็ไม่คุ้มนะครับ การ์ดเปลี่ยนนะครับผมใบนี้เรียกว่าหมดค่าไปเลยตั้งแต่ starter มันออกมานะครับหรือวันนี้ครับผมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในการ์ดสามัญที่โหดมากๆของ deck แสง deck มืดไปใครที่เล่นแสงมืดเนี่ยยังไงเลวาเนียก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่ขี้โกงเสมอนะครับ ใครยังไม่มีใครมีใบเดียวเนี่ยลองแลกสักใบหนึ่งเป็น2ใบก็ได้นะถือว่ามี2ใบก็ยังโอเคอยู่นะครับใบเดียวมันขึ้นมือยากครับ มี2ใบกำลังดีนะ ถัดมานะครับผมถามว่าพี่ปัจจุบัน Cosmic Psycho ยังน่าแลกไหม มันมีต้องบอกว่ามันมีทางแลกค่อนข้างจะเยอะนะครับตรงส่วนนี้ Cosmic Psycho M7 ครับผมใบนี้เป็น Synchro สามัญนะครับผมของ rank 6นะครับเป็นใบที่ขี้โกงมากๆนะ M7 นะครับตรงส่วนนี้ ตัวของ Synchro นะครับผมเช่นเดียวกันนะ Synchro Tuner นะใบนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญนะครับผมของสามัญของสายพวก combo one turn kill นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะพวก2ใบนี้ก็เป็นแต่เขาตรงว่าขั้นต่ำแค่อย่างละใบก็เหลือเฟือแล้วนะครับถ้าเกิดใครไม่มีเลยเนี่ยจะแลกมาประดับ ID สักหนึ่งใบก็โอเคเหมือนกันหรือประมาณว่าไม่มีโครงการที่จะเปิดพวกกล่องพวกนี้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดมีโครงการอยู่ก็แนะนำว่าไปเปิดเองดีกว่านะครับอย่าเสีย URD มาแลกเลย เซเบอร์นะครับผมเซเบอร์ Harpie Lady นะครับผมใบนี้ขั้นต่ำ2ใบนะครับผมถ้าเกิดใครเล่น Harpie Lady มี2ใบใครมีใบเดียวก็แนะนำไปเปิดเอาดีกว่าอย่าเสีย URD มาแลกเลย ที่เหลือนะครับผม พวกสาย DDD พวกนี้นะครับผมแนะนำว่าไปเปิดซองเพิ่มดีกว่านะเพราะว่ามันอยู่ในชุดเดียวกันที่จำเป็นต้องใช้ Circle นะครับผมใครเล่น Black Magician ยังมีไม่ครบไปเอามาแลกให้ครบซะเพราะว่ามันต้องใช้นะครับผมอันเนี้ยถ้าเกิดใครเล่น Black Magician เนี่ยและมี Circle ไม่ถึง3นะแนะนำใช้ UR Dream แลกมาได้เลยครับผมเพราะว่ากล่องมันก็เก่านะครับผมไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ใช้ตั๋ว UR Dream แลกเนี่ยน่าจะประหยัดเพชรได้เยอะนะครับแต่ใจต้องแลก Black Magician จริงๆนะเพราะว่าการ์ดใบนี้มันใช้แค่เฉพาะสายของ Black Magician เท่านั้นนะครับใส่3เลยครับใบนี้ต้องใช้3นะ ถัดมานะครับผมพวกการ์ดสายอื่นบ้างดิฟซีดีว่าถ้าเกิดใครเล่นธีมธาตุน้ำนะครับผมใครเล่นชาร์จเป็นหลักเนี่ยหา3อย่างเดียวครับผมดิฟซีดีว่าดังนั้นเนี่ยไปแลกมาได้เลยนะค่อนข้างจะหายากมากครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นพวกการ์ดเก่าๆนะยุคเก่าๆขึ้นมาดากูริตี้นี่ถ้าไม่โดนแบนหนักขนาดนี้ก็อยู่ไม่ไหวจริงนะน่าเสียดายนะครับผมในส่วนของดากูครับ พวกเนออสพวกนี้นะครับผมไปเปิด starter คุ้มกว่านะแอร์แมนใครเล่นฮีโร่ครับผมโคต้องพูดว่าขาดไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็ต้องเรียกว่าต้องใส่3ด้วยนะแอร์แมนบล็อกแม่งก็หาพุ่งตรงว่าเก่าครับผมโคตรไม่น่าเปิดเลยครับผมชุดของชาร์กนะครับคือฮีโร่กับเอ็กซิสเป็นคนละเรื่องกันเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นพวกชาร์กอีกทีนึงก็อีกเรื่องหนึ่งนะไปลองไปแลกมาก็ได้นะครับตรงส่วนนี้ นะแต่ถ้าเกิดใครต้องการใจมั่นกับฮีโร่ก็แลกมาเลยนะครับผมเพราะว่าใช้เยอะมากรับรองว่า save กระเป๋าตังค์ในการเปิดเพชรได้เยอะเลย โอเคนะครับแอร์แมนไปละ ต่อมานะครับผมซันเลนนะครับผมใครเล่น Evil Eye ครับผมก็ต้องหา3อย่างเดียวนะครับใบนี้สำคัญ save กระเป๋าตังค์ได้เยอะแน่นอนครับซันเลนนะครับ ถามว่าพี่ครับผมแล้วชุดหน้าแรกไหมชุดเฉยๆนะครับผมชุด นะ ที่เหลือจะมีอะไรรู้สึกว่าจะมี ลูกชิ้นนะครับผมสเฟียร์คีโป้นะครับอีกใบหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ สเฟียคีโป้เนี่ยพวกนี้มันก็ Into the Void ยังใช้ได้ไหม Into the Void เนี่ยมันเป็นพวก deck ต่อ combo one turn kill มากกว่านะจะใช้ในส่วนของการต่อ combo one turn kill นะครับ Into the Void เก็บไว้ใช้ตอนนั้น ที่เหลือพวกนี้ก็โดนลดค่าจากผลจาก starter มาหมดแล้วนะครับ อ่ะราชาบึงโคลน King of the Swamp ครับผมเป็นหนึ่งใน key card ในส่วนของสายฟิวชั่นนะครับปัจจุบันก็ยังมีค่าอยู่นะในส่วนของการแทนชื่อฟิวชั่นนะครับ พวกชิเอ็นนะชิเอ็นถามว่าต้องหาคิซัน3ใบไหมคิซันจะเป็นต้องมี3อยู่แล้วนะครับนะ แต่ว่าจะลองไปเปิดหาเพิ่มก็ได้นะครับผมค่อนข้างจะเก่าด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องใหญ่ด้วยนะ คิซันมันก็เลยค่อนข้างไม่น่าแลกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่สิต้องบอกค่อนข้างน่าแลกแหละเพราะว่าจะต้องไปหามานะครับขออภัยคิซันต้องหานะจ๊ะใส่3นะครับคิซันนะถ้าเล่นในส่วนของซิกแซมนะครับ มีตัวไหนอีกบ้างนะครับ มาถึงคิซันแล้ว เมจิกเดนอ่ะกับดักนะครับผมกับดักนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่มันอยู่ในบล็อกเล็กนะยังพอกระสือกระสนหาได้ครับถามว่าพี่ครับผมเมเดนบูอายยังใช้ไหมเอาจริงๆแล้วจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับผมเพียงแต่ว่าเวลาใช้ในส่วนของเมเดนเนี่ยมันจะช่วยให้เราเล่น speed มังกรขึ้นมาเยอะเพราะเราจะเล่นคู่กับเสกนะทิ้งการ์ดเรียกเมเดนแล้วก็เรียกบูอายออกมา2ตัวมันทำให้กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆนะครับ ที่เหลือก็จะมีอะไรบ้าง พวกสายของเทค TG นะครับผม TG ก็จะมีพวกปลาที่มังกรตัวของซีเซอร์เพนนะครับเรียกลงมา2ตัวนะ มีใบไหนอีกบ้างอ่ะพวก Shark ครับผม Spider Shark ใบนี้ถือว่าแน่นอนว่าใครเล่น Shark ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นใบที่ขี้โกงมากๆขั้นต่ำใส่2ใบนะครับนะหาสัก2ใบเนี่ยรับประกัน ID ได้ดีมากเลยแล้วก็จะมีพวกการ์ดที่เกี่ยวกับปลานะครับผมในชุดของ Shark นะครับผมเยอะด้วย คาดาเดียพวกนี้1ในการ์ดสามัญนะครับโปตอนอันนี้ก็ถามว่าดีไหมมันอยู่ในกล่องเล็กนี่โปตอนนะครับตรงส่วนนี้อ๋อไม่ใช่กล่องใหญ่เว้ยไอ้นี่มันในนี่มันพีดาแพนขออภัย <laughs> พีดาแพนนะครับผม พีดาแพนเอาจริงๆแล้วก็ใส่แค่2ใบแหละเพราะอนาคตเนี่ยมันต้องมีการ์ดออกมาเสริมแน่นอนนะครับในส่วนของตีมของพีดาแพนนะครับ ที่เหลือก็ มีอะไรอีกบ้างล่ะ อ่ะพวก Shark พวกนี้ครับผมไอ้นี่ก็โอเค ก็กล่องใน Shark ทั้งนั้นนะ อ๋ออันนี้ TG อันนี้ของ TG ครับ ก็ถือว่าเป็นใบที่ดีนะ ตัว Shark ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเราจะหาแค่2ชุดเท่านั้นก็คือ TG นะครับผมกับบล็อกของ Shark หลักๆเลยมีแค่กล่อง2กล่องนี้แค่คุณเปิดวน2กล่องนี้เนี่ยคุณก็จะได้ deck Shark ที่ดีมาเล่นสบายๆละ พวก Legion Beat นะครับผมอ่ะพวกของ Rescue Rabbit นะครับผมอันนี้ก็เอาไว้ในส่วนของธีม Synchro นะธีม Exit หรือ Synchro ก็ได้แหละเพราะมันธีมเดียวกันนะครับขอแค่เป็น normal monster เราก็สามารถเล่นได้ทั้งนั้นแล้วนะ ไลเกคินะครับ ส่วนใหญ่จะหาพวก Tech TG มากกว่าเพราะว่า TG เนี่ยเป็นพวกสาย combo นะครับถ้าเกิดการ์ดไม่ครบต่อ combo ไม่ดีก็ถึงขั้นตายได้นะจ๊ะ มีอะไรบ้างนะครับผมสเฟียร์คีโป้นะหนึ่งในสำคัญนะครับผม สตาร์เซราฟครับผมไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งในการ์ดสำคัญนะที่ต้องใส่3นะครับผมใช้ในส่วนของทีม Exit เป็นหลักๆก็ไปอยู่ได้หลาย deck เหมือนกันนะในส่วนของ deck สตาร์เซราฟนะครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรละใบนี้ก็ต้องหา3นะพวกสายของ TG ครับถ้าเกิดใครเล่น TG ก็ต้องหาใบนี้3ใบเพื่อให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ที่เหลือไข่ต้องมีครบไหมไข่เฉยๆนะครับผมไข่ไป พยายามหาเอาดีกว่าเปิดเอาจากกล่องครับ หมดละนะการ์ดสำคัญสำคัญเวอร์มิเลียนนะครับผม synchro สามัญนะครับที่ใส่แค่มีแค่ใบเดียวก็ถือว่าพอแล้ว นะพวกของวิชั่นฮีโร่พวกนี้ก็ต้องหาฮีโร่ก็ต้องหา3เราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับวิดคราฟเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาดามมีแค่2ก็พอส่วนใหญ่เขาจะหาธาตุไฟกัน3ใบนะครับ เพื่อให้เล่นมันเล่นง่ายขึ้นวิดคราฟไม่มีปัญหาเรื่องมือเน่าบ่อยอยู่แล้วด้วยนะครับ หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับสรุปสั้นๆนะครับผมถ้าเกิดการ์ดสามัญจริงๆนะมีในนี้นะครับผมที่เขาเสนอมามีทั้งหมด4ใบละผมก็ขอเสนอครับผมมีขอสเฟียร์คีโป้เพิ่มอีก1ใบนะครับสเฟียร์คีโป้นะครับผมคาดาเดียโซนะครับผมที่ผมจะแนะนำเพิ่มอีก3ใบถ้าเกิดใครคิดอะไรไม่ออกก็ประมาณนี้วนอยู่ประมาณนี้ให้วนอยู่แถวๆนี้ครับนะ ไซโคนะครับผมเฟอร์เดนแลนด์นะครับผม แล้วก็ตัวของดออิงครับผมแท็บโฮนะครับผมแล้วก็มีคาดาเดียนะครับผมคาดาเดียแล้วก็สเฟียร์คีโป้แล้วก็โซ่นะครับผม3ใบนะเนี่ยสเฟียร์คีโป้นะครับใบนี้นะครับหยุดการโจมตีได้ดีมากๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของ โซ่ปิดเอฟเฟกนะครับผมโซ่ปิดเอฟเฟกกับ ปิดการโจมตีด้วยนะครับ อีกใบหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของ มีคอสมิกไซโคอีกใบหนึ่งนะที่เอามาใช้แต่คอสมิกไซโคก็สามารถแทนได้ในเรื่องของไซโคธรรมดานะแต่คอสมิกไซโคเนี่ยเราเอาไปใช้ในส่วนของการต่อ combo skill ได้ด้วยนะครับมันก็มีทางเลือกเยอะแยะนะโอเคหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของการ์ดแนะนำมีเพียงเท่านี้แหละหากใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามตัวนะครับผมไม่ต้องห่วงนะอีกนานนะครับผมมีนาปีหน้านะครับผมเรายังมีเวลาคิดอีกนานๆนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบแลกตอนนี้ก็ได้เรายังพอมีโอกาสคิดอยู่ครับงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ